สวัสดีครับ ตอนนี้ ตี 5 40 58แล้วครับผม ใกล้จะ6 โมงพาหลานสาวมาวิ่งออกกำลังกายครับ มาก่อนเพื่อนเลย เพื่อนยังไม่มาเลย นี่จุดรวมพลตรงนี้ใช่ไหม
เราไป
นู่นเขาวิ่งข้างในเลยในหลุมนู่น เราไปเดินข้างในดีกว่าไป
ไม่ใช่เรา
ฮะ
ไม่ใช่กลุ่มเรา
อ๋อ ไม่เราไม่ไปวอร์มก่อนเขาเหรอหรือไงหรือต้องรออยู่ ในบอกให้พ่อถึงพามาช้าเราไปวอร์มก่อนเขา
แต่ไม่ได้วิ่งรอ
ฮะ งั้นเราก็เดินเล่นกันเดินวอร์มก่อนก็ได้เลย อ๋อเขาทำใหม่พ่อไม่เคยมานานโอ้ทำเป็น สระ
เขาไม่ได้ทำอะไร
หืม ครับ ใกล้จะ6 โมงแล้ว เหลืออีก10 นาที แค่นี้ก่อนครับผม